ครับวันนี้จะมารีวิวแอปติดตามพัสดุไปรษณีย์นะครับหรือเช็ค EMS นั่นเองนะครับ วันนี้จะเป็นแอปชื่อว่า ThaiEMS นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีจาก Play Store แล้วก็ App Store นะครับ หน้าตาของแอปนี้นะครับดีไซน์ก็จะเรียบง่ายตามแบบฉบับของ iOS 7 iOS 8 นะครับ ตัวแอปของ Android ก็เหมือนกันครับหน้าตาเหมือนกันเด๊ะเลย โดยความสามารถของแอปนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ติดตามพัสดุว่าไปถึงไหนแล้วนะครับมีการคำนวณค่าส่งแล้วก็มีรหัสไปรษณีย์ของแต่ละเขตให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกประวัติไว้ให้ระบบคอยติดตามอัปเดตให้เราได้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่การติดตามพัสดุก่อนนะครับวิธีติดตามก็ง่ายมากนะครับแค่กรอกรหัส EMS ลงไปในช่องหมายเลขพัสดุนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ หรือเราจะป้อนอีกวิธีด้วยการสแกนบาร์โค้ดก็ได้นะครับ วันนี้ผมไม่มีกล่องพัสดุที่ มีรหัส มีบาร์โค้ดนะผมจะใช้กล่อง ทิชชู่นะครับที่มีบาร์โค้ดสแกนแทนนะครับ มันก็จะมีตัวเลขเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เช็คไม่ได้นะเพราะมันเป็น ตัวเลขของกล่องทิชชู่ไม่ใช่หมายเลขของพัสดุนะครับ อันนี้ผมแค่สแกนให้ดูพอใส่รหัสพัสดุเสร็จนะครับก็กดติดตามนะครับ ในรายละเอียดก็จะมีแผนที่การเดินทาง ถ้ารายการไหนได้รับแล้วก็จะมีรายละเอียดของผู้รับบอกนะครับรวมทั้งลายมือชื่อผู้รับด้วยนะครับ เลื่อนลงไปอีกก็จะเป็น ประวัติการเดินทางว่าผ่านจุดไหนมาบ้างนะครับ โดยแต่ละจุดเนี่ยเราสามารถคลิกที่ชื่อสถานที่นั้นๆเพื่อดูรายละเอียดของแผนที่แบบเต็มได้จาก Apple Map ได้อีกด้วยนะ ผมจะลองกดที่ บางละมุงนะครับ มันก็จะเปิด Apple Map ขึ้นมานะครับแล้วก็มาร์กจุดให้เราว่าสถานที่อยู่ตรงไหนนะครับสามารถซูมขยาย แล้วก็เลื่อนดูรอบๆได้นะครับ โดยในหน้านี้นะครับเรายังสามารถบันทึกรายการพัสดุเนี่ยไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ วิธีบันทึกก็แค่พิมพ์ข้อความเตือนความจำนะครับลงไปนะครับสมมุติรายการนี้เป็นพัสดุชิ้นนี้เป็นขนมนะครับผมก็จะพิมพ์ขนมลงไป แล้วก็กดบันทึกเพื่อติดตามต่อนะครับ ข้อมูลของพัสดุชิ้นนี้ก็จะไปอยู่ที่แท็บประวัตินะครับให้ดูย้อนหลังได้นะครับนี้กลับมาที่หน้าสถิตินะครับจะมี รายงานการใช้งานต่างๆของเราเนี่ยบอกไว้นะครับว่าเราเคยเช็คมากี่รายการแล้วเราเคยบันทึกเพื่อติดตามไปกี่รายการ เราของที่เราส่งไปเนี่ย กำลังเดินทางอยู่กี่รายการแล้วก็ถึงผู้รับแล้วกี่รายการนะครับทีนี้ถ้าเรามีมือถือหลายเครื่องเราอยากจะให้ประวัติการติดตามที่เราบันทึกไว้เนี่ยไปโผล่ในทุกเครื่องของเรานะครับเราก็จะ มีให้กดเชื่อมต่อ Facebook ได้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วในแท็บประวัติก็จะมีรายการที่เราเคยบันทึกไว้ขึ้นมาทุกเครื่องของเราเลยนะครับ คราวนี้มาดูแท็บค่าส่งนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ แค่พิมพ์ตัวเลขน้ำหนักลงไปนะครับ เช่นพัสดุที่เราส่งนะครับ มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ ค่าส่งจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขเป็นน้ำหนักลงไปคือ 1,000 กรัมนะครับ มันก็จะบอกเราทันทีว่าค่าส่งแต่ละแบบเนี่ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ EMS คือเท่าไหร่ ลงทะเบียนเท่าไหร่ ส่งแบบธรรมดาเท่าไหร่นะครับ คราวนี้แท็บรหัสไปรษณีย์นะครับ แท็บรหัสไปรษณีย์ก็จะมีให้เลือกเป็น step นะครับ โดยเลือกจังหวัดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเขตหรืออำเภอให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของเขตนั้นๆบอกนะครับ ว่าใช้รหัสไปรษณีย์อะไร รวมทั้งบอกข้อยกเว้นนะครับว่า ไม่รวมจุดใดบ้างในเขตนั้นๆนะครับ ยังไงก็ลองโหลดไว้ติดเครื่องดูนะครับสำหรับแอป ThaiEMS แอปนี้นะครับ